วันนี้โขลกเครื่องแกงเหลืองค่ะ จะทำแกงเหลือง โขลกเครื่องแกงเอง ก็จะมีพริกแห้งเม็ดใหญ่ พริกแห้งเม็ดเล็ก แล้วก็พริกขี้หนูสด ขมิ้น หอมแดง กระเทียม กะปิ ง่ายๆนะคะ พริกแกงเหลืองหรือแกงส้มปักใต้ ทางใต้เขาเรียกแกงส้ม แต่ทางภาคกลางเรียกแกงเหลือง เพราะว่ามันมีสีเหลือง เรียกตามสีของแกงนะคะ นี่ค่ะ สิ่งที่เราจะนำมาแกงเหลืองวันนี้ สับปะรดค่ะ ปอกล้างสะอาดแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ แล้วเราก็จะมาทำเป็นแกงเหลือง บอกเลยว่าอร่อยมาก แกงแล้วจะมีกลิ่นหอมมาก เมื่อก่อนไม่เคยกิน เคยกินแต่แกงคั่วสับปะรดเนาะ แต่พอไปเที่ยวใต้ได้ไปกินแกงเหลืองสับปะรดหรือแกงส้มสับปะรด เขาจะแกงกับปลาทูสดเนาะ หรือปลาทะเลอะไรก็ได้ แกงแล้วอร่อยค่ะ ตั้งน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงส้มลงไปนะคะ เครื่องแกงส้มหรือเครื่องแกงเหลืองที่เราโขลกไว้ ใส่ลงไปในน้ำเดือด เครื่องแกงของเราก็มีกะปิเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวก็ใส่สับปะรดลงไป แล้วก็ใส่ปลาปรุงรส น้ำแกงเดือดดีแล้วนะคะ เราก็ใส่สับปะรดลงไป แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะขาม น้ำตาลนิดนึง แล้วก็น้ำปลานะคะ วันนี้มีมะดันด้วย บังเอิญเก็บลูกมะดันมาได้ก็เลยจะทำเอามะดันมาต้มให้ ให้เละแล้วก็บี้บี้เอาเนื้อเขาใส่น้ำมะดันลงไป รำลึกถึงความหลังเมื่อครั้งเป็นเด็กแม่แกงส้มผักบุ้งใส่น้ำมะดัน มันแล้วเราก็ใส่ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปช้อนหนึ่ง ค่อยๆปรุงค่ะ แกงส้มต้องค่อยๆปรุงนะคะ อย่าใจร้อน ถ้าใจร้อนเดี๋ยวจะรสชาติมันจะโดดเกินไป ปลาลงไปสักช้อน สองช้อน เพราะในน้ำพริกเราใส่กะปิไปบ้างแล้วนะคะ มีความเค็มของกะปิอยู่แล้ว ใส่น้ำตาลลงไปสักประมาณค่อนๆช้อนโต๊ะนะ ปรุงน้ำแกงได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลา วันนี้ใส่ปลากระพงนะคะ ซื้อปลากระพงมาหนึ่งตัว หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท แกงเหลืองสับปะรดปลากระพงค่ะ อันนี้แกงใส่บาตรด้วย แล้วก็กินด้วยค่ะ แกงส้มปลากระพงกับสับปะรด